เริ่มเริ่มต้นตรวจตรวจเจอพี่ตัวเริ่มต้นได้ยังไง
อาการเบื้องต้น
ก็เดี๋ยวพี่พี่ก่อนอื่นต้องขอโทษนะคะที่อาจจะไม่ได้มาอธิบายอะไรหมดเพราะว่าตัวพี่ตั้วเองก็ คิดว่าอยากที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องสุขภาพของตัวเองก็เลยไม่ได้เปิดเผยหรือไม่ได้บอกใครก็คือหลายๆคนคงทราบแล้วอาการก็มาจากตอนที่เขาเจ็บหลังครั้งแรกใช่ไหมคะเอ่อเมื่อเมื่อเมื่อตรวจเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีกระดูกที่ข้อที่สามทางด้านทางด้านกระดูกสันหลังอะค่ะ
ค่ะ
ยุบลงไปคุณหมอก็เลยตรวจอย่างละเอียดก็ต้องขอบคุณทางทีมคุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬาที่
ค่ะ
ที่คนที่ดูว่า กระดูกที่ที่ทรุดลงมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดมันมาสาเหตุมาจากอย่างอื่น
ได้ยินไหม
จะจะใช้ไมค์ พี่บอลแป๊บนึงนะคะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ตกลงไม่ได้ยิน
เออก็เอาไมค์ไปที่ลำโพงทั้งหมดเลยถ้าอย่างนั้นอาจจะได้ แล้วก็ออกลำโพง
เรายังไง เอาไมค์ไว้ที่ลำโพง ใช้ไมค์ในการถามไหม
ใช้ไมค์ในการถามไหมฮะให้พี่เปิ้ลพูดผ่านไมค์ไหมครับช่างภาพ
ไม่ต้องแบบเมื่อกี้โอเคใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหมช่างภาพได้ยินเอาโอเคถ้าได้งั้นไปแล้วครับแบบเมื่อกี้นะครับพี่
โอเค
อ่า
เปิ้ล
พูดพูดดังๆพูดดังๆ
รบรบกวนจะลองไหม ไม่ไม่ค่ะไม่โอเคแล้วค่ะ
ลงยังไงคะ
ไม่โอเคแล้ว
พูดดังๆพูดดังๆ
อ่ะ
เริ่มจาก
โอเคค่ะขอขออภัยค่ะเสียงเสียงอาจจะหายวันนี้เสียงก็แหบและใหญ่อยู่แล้ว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  เอ่อต้องขออภัยนะคะคืออย่างที่บอกค่ะว่าพี่ตั้วเกิดจากการที่เอ่อปวดหลังเมื่อปวดหลังแล้วเนี่ยก็ค้นพบว่ากระดูกข้อที่สามเนี่ยยุบลงยุบลงจะผ่าตัดไหมก็เกือบจะผ่าตัดแต่ปรากฏว่าคุณหมอดูแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นถึงขนาดต้องผ่าตัดเพราะกระดูกตรงอื่นยังแข็งแรงอยู่คุณหมอจึงดูว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุมาจากอะไรเพราะว่ามันมีลิ่มเลือดด้วยก็เลยค้นหาว่าเอ๊ะตรวจร่างกายอย่างละเอียดดีไหมจะได้รู้ว่าลิ่มเลือดเนี่ยเกิดจากอะไรปรากฏว่าคุณหมอก็เรียกไปคุยค่ะว่าค่าตับอะขึ้นสูง เอ่อทราบมาก่อนหรือเปล่าว่าตับเนี่ยมีปัญหาเราก็บอกว่าทราบเพราะว่าพี่ตั้วเนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบบีจริงๆเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนแต่งงานนะคะตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วแต่ว่าก็สามารถดูแลตัวเองได้เพราะว่าการเป็นเอ่อเฮปาไตติสหรือว่า carrier เนี่ยก็คือโรคก็จะอยู่กับเราเราเป็นไวรัสตับอักเสบบีก็เป็นเป็นเป็นอยู่ที่เราแล้วพี่ตั้วก็ดูแลตัวเองมาตลอดจนกระทั่งเอ่อเขาอาจจะ เช็คร่างกายตลอดแต่สองปีหลังผ่านมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เช็คร่างกายปรากฏว่าไอ้ไอ้ สิ่งที่อยู่ในตับเนี่ยมันโตขึ้นสุดท้ายเนี่ย ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยกลายพันธุ์ เป็นมะเร็ง ซึ่งเราก็รับรู้ตั้งแต่แรกแต่ตัวพี่ตั้วเองก็เหมือนกับอย่างที่ทราบค่ะเขาก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทั้งที่เขาดูแลสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็เคยเช็คร่างกายละเอียดแล้ว แล้วสุดท้ายก็ ลามมาที่กระดูกเพราะว่าสาเหตุมาจากกระดูกที่ทรุด จากกระดูกข้อที่สามก็มาข้อที่มาที่ ที สิบเอ็ด แล้วก็มาที่สะบัก แล้วก็รักษามาเรื่อยๆจนกระทั่งเอ่อมาที่ปอด
ตอนที่ตรวจเจอเป็นระยะที่เท่าไหร่
ตอนที่ตอนที่เข้าเข้าเข้าไปที่จุฬาที่ที่ตรวจกระดูกเลยนะคะคุณหมอบอกน่าจะอยู่ระยะที่สามแล้วน่าจะรักษากันได้ก็คือจะพยายามเอ่อให้ยาตัวที่สามารถคุมการกระจายของตับก่อนแล้วก็ให้ยาไปทั้งหมดหกเข็มก็ถือว่าใช้ได้ค่ะพี่ตั้วสามารถออกไปทำงานต่อได้ในช่วงเดือน ประมาณกุมภาพันธ์ไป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 กำกับละครที่ที่ทำค้างอยู่ได้แล้วก็เริ่มเปิดละครเรื่องใหม่คือเป็นผู้กำกับอย่างเดียวได้ด้วยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกปวดปวดปวดอีกปวดสะบักปวดขาก็เลยต้องกลับไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าต้องพักแล้วล่ะเพราะว่ามันมีเรื่องของกระดูกกระดูกทรุดเพิ่ม ก็ทำการฉายแสงค่ะหลังจากนั้นก็ก็จะรู้สึกว่าตัวตับเนี่ยมันใกล้กับ กระเพาะใกล้กับท้องทำให้เขารู้สึกว่าทานอาหารแล้วมันก็ผะอืดผะอมไม่ค่อยอยากทานอาหารประกอบกับเช็คร่างกายมาแคลเซียมก็สูง เมื่อแคลเซียมสูงเนี่ยมันก็จะไปทำลายระบบ ความคิดระบบระบบ การพักผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เปิ้ล
แล้วคือตอนแรกเหมือนอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะแล้วก็
ตอนนั้นอาการดีขึ้นแล้วค่ะจากที่แบบเอ่อเข้าไปรักษาครั้งแรกที่เดือนตุลาคมที่เป็นข่าวนะคะ เอ่อพี่ตั้วยังรู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียเดินเดินได้แบบช้าๆ แต่ตอนหลังพอเดือนกุมภาเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นออกกองได้ออกกองมาต้องหลายครั้งเหมือนกันค่ะ
เปิ้ลแล้วอาการมาเริ่มทรุดหนักตอนไหนครับพี่เปิ้ล
อาการน่าจะ เริ่มทรุดหลังจากที่ หลังจากที่เริ่มเริ่มปวดสะบักมากขึ้นเริ่มปวดเริ่ม เริ่มที่จะต้องไปฉายแสงมากขึ้นก็ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ย เราก็รู้สึกว่า ทุกคนก็เจอเจอกับวิกฤตโควิดพอดีเราก็ไม่ได้แบบดูแลตัวเองกันดีกว่าก็ไม่ได้บอกใครมากเพื่อนฝูงที่เจอเจอก็ไม่ได้บอกอาจจะมีคนทักว่าเอ้ยตั้วทำไมผอมลงแต่พี่ตั้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเพราะคิดว่าทุกคนเองก็ก็ก็เจอภาวะความเครียดในเรื่องโควิดอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ก็สไตล์พี่ตั้วค่ะก็เป็นเรื่องกับเขาเขาก็คิดว่าเอ้ยสุขภาพเขาเราดูแลกันดีกว่านะ
แล้วอันนี้คือล่าสุดคือเข้าโรงพยาบาล
ที่เข้าโรงพยาบาลเพราะ อย่างที่บอกทานไม่ได้น้ำหนักเริ่มลด แคลเซียมสูงทำให้ เรา เรามีความรู้สึกว่าพี่ตั้วตื่นมาเขาจะพูดเขาจะพูดบางอย่างเช่นว่า เอ่อ กองถ่ายมาพร้อมหรือยังจะเริ่มถ่ายหรือยัง เอ่อเครนอยู่ไหนวันนี้ใช้เครนไหมแล้ววันนี้กี่คัด กล้องกี่ตัวคือเขาเริ่มเหมือนกับเฮ้ยรู้สึกคิดถึงงานเราก็ถามพี่ตั้วนี่อยู่ที่บ้านนะเราพักผ่อนอยู่ที่บ้านหมอขอให้พักหกเดือนหกเดือนแล้วเดี๋ยวจะทำงานได้ เขาก็รู้สึกว่า อืมเขาต้องออกกองบอกเขาก็ยังออกกองไม่ได้พี่ตั้วยังไงทุกคนก็ต้องพักกองเพราะตอนนี้เอ่อเป็นช่วงของโควิดทุกคนก็พักกอง ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยพี่เปิ้ลก็รู้สึกว่าทานอาหารไม่ได้ ก็ต้อง ปรึกษาหมอคุณหมอบอกว่างั้นมาที่โรงพยาบาลดีกว่าก็เข้าโรงพยาบาลเมื่อ พุธที่แล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือเพิ่งเข้ามาเมื่อที่แล้ว
เมื่อวันพุธที่แล้ว
แล้วอาการณตอนนั้นมันมันทรุดลงหรือว่ายังไงคะ
อาการตอนนั้นก็หมอก็เอ็กซเรย์ปอดแล้วก็เลยบอกว่าจากที่ติดเชื้อปอดนิดเดียวซึ่งเขามีนัดทำ ที ซี เอ่อ ซี ที สแกนวันที่สิบแปดด้วยซ้ำเพื่อที่จะหมอบอกว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนยาตัวใหม่เชื่อแน่ว่า น่าจะดีขึ้นเพราะร่างกายสติเขาแข็งแรงดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเชื้อมันมาที่ปอดค่อนข้างจะเยอะจากกระดูกและแคลเซียมสูงมาก
เป็นไงบ้างฮะก่อนก่อนก่อนที่พี่ตัวจะเสียนี่เรามีความรู้สึกอะไรอยู่พี่เปิ้ล
คือก็ มันก็ก็เร็วนะคะ ก็เร็วคือคิดว่าการมาโรงพยาบาลครั้งนี้เนี่ยน่าจะทำให้เขาแข็งแรงขึ้นเพื่อ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมเอ่อเช็คร่างกาย ต่อไปสำหรับการเปลี่ยนยา
เปิ้ล
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คิดเลย
ตัวพี่ตัวยังยังรู้สึกตัวแล้วได้มีการพูดคุยหรือบอกอะไรไปบ้าง
พูดคุยค่ะก็จะพูด จะพูดช้าลงจริงๆแล้วก็จะมีการพูดช้าลงอาจจะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าแคลเซียมสูง ก็ระบบความคิดอาจจะช้าลง แต่เขายังพูดพูดได้แล้วก็พอเจอคุณหมอก็ยังบอกเลยว่าอยากกลับไปเหมือนเดิม จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเออ คุณคุณหมอเริ่มมาบอกว่า พี่เปิ้ลพี่ตัวอยากเจอใครเป็นพิเศษไหมเราก็เริ่มรู้สึกเฮ้ย เหรอ หรือว่า ไม่แน่ใจก็เลยโทรหาพี่เอกซึ่งเป็นพี่ชายพี่ตัว
ซึ่งเรารู้ตอนนั้น
ครับ
จึงไม่มีใคร
เรารู้ตอนนั้น
แทบจะไม่มีใครรู้เลยค่ะ
เรารู้ตอนนั้นเลย รู้ว่าเข้าโรงพยาบาล ล้ม แล้วก็เข้าไป ได้คุยกันก่อนหน้าช่วงนั้นน่ะคุยกับตัว ตัวบอกว่าคุยกันเป็นชั่วโมงเลย ก็เป็นไม่มีไรไปนี่สิบวัน ไปฉายแสงเป็นระบบใหม่อะไรไม่รู้อธิบายเราก็ไม่เข้าใจอ้าวดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวอีกสิบวันเจอกัน อันนั้นคือเมื่อสักเดือนที่แล้วตอนที่เข้าโรงพยาบาล แล้วก็มารู้อีกทีก็เริ่มที่เปิ้ลบอกว่าเริ่มเอ๊ะกินไม่ค่อยได้หรืออะไรเนี่ยก็
ประมาณ
ยังยังไม่มีใครบอกคือตัวเนี่ยไม่บอกใครเลย ไม่บอกใครเลย จากที่เพื่อนๆบอกว่าตัวเนี่ย เป็นคนแบบเนี้ยไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนหรืออะไรเราก็รู้กันอยู่เขาก็เงียบๆแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ญาติพี่น้องไม่มีใครรู้เลยรู้อยู่สองคน ไม่บอกลูกด้วยกลัวลูกเป็นห่วง
ตอนหลังลูกรู้
ใช่ไหมตอนหลังลูกรู้ เนี่ยคือความเขาเข้มแข็งแล้วก็อดทนที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วก็เดี๋ยวพอดีขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเล่าให้ฟัง นั่นนะเราก็มารู้ตอนนั้นอย่างที่ว่า แล้วก็อ่า ก็ก็ก็เลยมาแล้วก็ได้ได้ได้พูดคุยกันอยู่สักช่วงหนึ่ง ก็ อาการก็โอเคถึงแม้ว่าจะพูดช้าลงแต่ว่ารับรู้ได้ทุกอย่างได้ยินแล้วก็ใช้ยักคิ้วเอา <laughs> ยักคิ้วกับยกมือได้ยกมือได้ยกมือได้ ก็ได้คุยกันอีกรอบใหญ่ครึ่งค่อนวันสองวัน ช่วงหลังนี้ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งช่วงสุดท้ายที่ตัวจะไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องซึ่ง จริงๆแล้วเป็นเรื่องดีมากนะสำหรับโดยส่วนตัวเพราะว่าตัวเคยเห็นคนที่จะจากลาพวกเราไปกันพอสมควรเนี่ยก็มีอาการต่างๆนานาแล้วว่าใช้เวลาเยอะ อาจจะก็แล้วแต่นะบางคนแต่ตัวเนี่ย นอนนิ่งๆเหมือนเหมือนเหมือนหลับไปเฉยๆ เราก็ได้คุยว่าเออตัวก็ก็หลับไปก็ได้นะถ้ามันเหนื่อยก็หลับไปไม่เป็นไรหรอกนะแล้วก็ ในพิจารณานั้นเออ หลับไปแล้วก็มันเดี๋ยวมันก็เหมือนตื่นอะ ไปตื่นที่ไหนก็ไม่รู้ว่าตื่นเมื่อไหร่ก็ช่างมันตอนนี้สบายใจนะลูกเมียอยู่ทุกคนอยู่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมาอยู่กันหมดทุกคนเนี่ยสบายมาส่งเหมือนไปเที่ยวอ่ะเราคุยกับตัวอย่างนี้นะเหมือนไปเที่ยวเหมือนไปต่างประเทศเหมือนอะไรเนี่ยกำลังจะขึ้นเครื่องทุกคนมาส่งสนามบินนะทุกคนก็เดี๋ยวก็เจอกันไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วทุกคนก็ไม่มีใครต้องห่วงทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีที่ให้ตัวดูแล้วทุกคนก็ทำได้ดีมากทั้งลูกทั้งเปิ้ล แล้วสุดท้ายก็ตัวก็ ค่อยๆไป ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าเขาเขาเขาพยายามพยายามสู้
สู้ค่ะ
สู้ด้วย heart rate เนี่ย นิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยขยับนิดหน่อยตลอดเวลาแล้วคงที่มากคงที่มาก สองสามวันสุดท้ายเนี่ยนะจนกระทั่งถึงบ่ายๆด้วยซ้ำไป โอ้หกโมงน่ะ เริ่มประมาณหลังจากทุกคนมากันครบถ้วนแล้วที่เขาปรารถนาจะเจอหรือว่าอะไรเงี้ยนะที่มันลงตัวแล้วก็อยู่ในความสงบกันหมดทั้งทั้งคนอื่นและตัวตัวเองเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งนะทุ่มกว่าๆเนี่ย มันค่อยๆลง ลงแล้วก็เราก็คุยกันไปเรื่อยๆก็ตัวบอกตัวหลับนะเออสบายอ่ะ อ่าหลังจากสู้มาเยอะแล้วอาจจะสู้ก็ก็สู้แต่จะพักก็พักก่อนหน้าพูดประมาณนี้ พักเมื่อไหร่ อยากนอนเมื่อไหร่ตัดสินใจเองเลยนะตัวนะเออนะแล้วเขาก็ค่อยๆลงมาลงมาแล้วก็ลงไป คือมันไม่มีลงแล้วขึ้นมันไม่มีเหมือนการที่จะยื้ออีกไม่มีเหมือนกับว่าที่ผ่านมานี่พยายามจะสู้สู้สุดท้ายอาจจะแบบเอาละไปดีกว่า แล้วก็สบายสบายครบถ้วนแล้วก็ลงไป ลงไปแบบ คือ สงบจนไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะคือพาพวกเราสงบไปด้วยอ่ะนึกออกไหมพาทุกคนสงบไปด้วยนะ และเรื่องนี้ก็ตรงกับที่เพื่อนๆตัวบอกว่าเขาเป็นคนอย่างนี้แหละที่จะไม่อยากให้ใครเดือดร้อน มีเรื่องน่าขำเล่นคุยเล่นๆเข้ากับสถานการณ์ ไม่ให้ใครเดือดร้อนไม่อยู่โรงพยาบาลหกวัน ทุกอย่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จ แม้กระทั่งตอนจากไปเนี่ย ยังทันให้ พี่น้องญาติทั้งหลายกลับทันเคอร์ฟิวอีกเออนี่นี่เรายังคุยกันแบบว่าเออดูซิดูดูตัวมัน ไม่ได้เป็นภาระอะไรเลยประมาณทุ่มทุ่มยี่สิบทุ่มครึ่งครึ่งปั๊บ
คะ
เออเราเห็นกันเนี่ยกับออฟว่าทุ่มยี่สิบเราไม่เห็นนะออฟเห็นทุ่มยี่สิบแล้วก็ บางคนบอกทุ่มยี่สิบสองอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าคุณหมอลงทุ่มสามสิบอ่าเขาก็อาจจะเป็นทางเทคเราไม่รู้ว่ายังไงก็ก็นั่นแหละมีตัวเลขหลายตัวก็นะ
พี่เอกครับพี่ตัวมีสั่งเสียอะไรไปบ้างไหมฮะก่อนแต่ที่ไม่ได้พูดคุยกัน
อ่า อ่ากับเราเนี่ยไม่มีเลย กับเปิ้ลเดี๋ยวให้เปิ้ลเล่าว่ามีหรือเปล่าอ่า
กับพี่เปิ้ลมีบ้างไหมครับขออนุญาต
ก็ก็ก็มีค่ะก็คุยกันเรื่อยๆจริงๆพี่ตั้วเขา ก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเขาก็จะคุยกันเรื่อยๆว่า เอ่อ คุยเรื่องละครหรือยังตกลงหมอให้พักหกเดือนได้คุยกับทางทีมหรือยังว่าพี่ตั้วต้องพักนะละครไหวไหมคือเขาเขาจะเป็นห่วงเรื่องงานเยอะโดยเฉพาะงานของเขาอย่างเวลาที่เราบอกว่าเออเดี๋ยวอาจจะลองดูซิว่าใครจะมาช่วยพี่ตั้วกำกับแทนบ้างเพราะอย่างงานละครที่พี่ตั้วทำค้างอยู่ของ พี พี ที วี ก็เหลืออีกไม่กี่คิวเขาก็บอกว่าไม่ได้ก็ถามว่าทำไมไม่ได้เพราะมันเป็นงานที่เขากำกับมาตั้งแต่แรกเขาก็ต้องทำให้จบสิ เขาก็เขาก็ยังมีเหตุผลอะไรของเขาก็มีเรื่องงานแล้วก็มีเรื่องน้องหนุนน้องหนังหนุนจบแล้วใช่ไหมหนุนวางแผนชีวิตยังไงหนังวางแผนชีวิตยังไง เอ่อเปิ้ลต้องทำความฝันที่คิดอยู่ที่วางแผนอยู่ให้เป็นความจริงนะอย่าท้อคือเขาก็จะเขาก็จะพูด พูดไปเรื่อยๆค่ะคือคุยกันเรื่อยๆเกือบทุกวันจนกระทั่งตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ยังก็ยังคุยอยู่ว่า ต้องต้องพยายามทำสิ่งที่เราอยากทำให้เป็นความจริงให้ได้ อย่าท้อถึงแม้มันจะลำบาก
อย่างวินาทีนั้นพี่เปิ้ลจะต้องเข้มแข็งเพื่อลูก
ก็ต้องก็ต้องเข้มแข็งนะ
เปิ้ลเข้มแข็งมากนะฮะ
คือจริงๆ
อันนี้อันนี้ยืนยันเราอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างก็ต้องมาที่เปิ้ลนะไม่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเปิ้ลก็ค่อยๆทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างจน
คือจริงๆมันต้องเข้มแข็งตั้งแต่เวลาคนถามแล้วล่ะ
อืม
ว่าพี่ตั้วเป็นยังไงบ้างพี่ตั้วเป็นยังไงเออเราต้องพี่ตั้วไม่อยากให้ใครต้องมาวิตกกังวลว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงไม่เพื่อนจะต้องมาเยี่ยมจะต้องโทรมาไหมเขาบอกมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ปัญหากันเองแล้วก็ทุกคนก็มีปัญหาของตัวเองอยู่แล้วเราก็ต้องเราก็ต้องบางทีเราก็ต้องเก็บไว้อะแม้กระทั่งญาติพี่น้องบางคนเราก็ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเลย
คือในระหว่างที่รักษาตัวพี่พี่ตัวพี่ตัวเองก็คือใจสู้กับโรค
ใจอะไรนะคะ
ใจสู้กับ
ใจสู้ค่ะพี่ตัวสู้สู้สู้ตลอดเลยหมอคือ เห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่หมอบอกแล้วแหละเขาก็บอกว่าเขาสู้หมอบอกว่าต้องฉีดหกเข็มต้องวอร์มร่างกายให้ดีนะ เขาเขาสู้มาตลอดแล้วก็ทำตามที่หมอบอกออกกำลังกายทีละนิดทีละนิดค่อยๆฝึกเดินเอ่อมีเอ่อเขาเรียกอะไรคะกายภาพบำบัดมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำดีทานอาหารต้องดูแลเป็นพิเศษเขาก็สู้นะคะสู้มาตลอด
อืมอืม
ถามหมอว่า เนี่ยผมเอ่อลองเช็คร่างกายอีกทีนึงผมออกกองได้ไหมหมอบอกได้แต่อย่าหักโหมนะเขาก็ออกกองเขาก็ไปทำงานคือเขาอยากทำงาน
พี่เปิ้ลครับ
เห็นเขาเราห่วงเรื่องงานมากเป็นหลักอะค่ะมีเขามีพูดคุยหรือฝากฝังไว้กับคนไหนบ้างไหมคะ
พี่คิดว่าเขางานเขาค้างอยู่ค่ะเขาค้างอยู่
งานที่ค้างอยู่จะยังไงต่อครับพี่เปิ้ล
เออมีฝากใครไว้บ้างไหมคะ
เพราะว่าเขาค้างอยู่ฮะ
ที่ค้างไว้
จะทำยังไง
งาน
ยังมีคน
กับงาน
ที่ค้าง
จะฝาก
ที่ค้าง
อยู่จะยังไง
ใช่ใช่
ดำเนินการยังไงต่อพี่เปิ้ล
อ๋อ รู้สึกว่าคุยกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะมีเอ่อผู้กำกับมาช่วย คิดว่า
อย่างตอนนี้น้องหนุนน้องหนังเป็นยังไงบ้าง
น้อง
พอดีน้องก็ก็ก็จบแล้วนะคะน้องหนุ่มก็เรียนจบแล้ว แล้วแล้วก็มาอยู่ในช่วงที่ที่โควิดพอดีก็มีอาจจะมีการเลื่อนทำ thesis เลื่อนทำอะไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อตอนแรกน้องหนุ่มจะต้องทำ thesis เป็นละครเวทีหนึ่งเรื่องพ่อก็ช่วยเขียนช่วยอะไรแต่พอตอนหลังเนี่ยพอมีโควิดก็เปลี่ยนวิธีการวิธีการเรียนการสอนก็ก็ก็ทำตามของเขาไปแล้วเขาพ่อพี่ตัวยังบอกเลยว่าเออเดี๋ยวต้องไปงานรับปริญญาน้องให้ได้ส่วนน้องหนังเนี่ยกลับมาจากเกาหลีพอดีช่วง กุมภาแล้วก็ไม่ได้กลับไปเพราะว่าเพราะว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์ใช่ไหมคะ ก็ก็เลยอยู่ต่อได้ดูแลคุณพ่อ
ตอนนี้เราพร้อมจะประสานต่องานคุณพ่อยังไงบ้างคะ
คือจริงๆพูดตามตรงว่าเราไม่ได้คิดว่าพี่ตั้วจะจะไปกระทันหัน
อืมอืม
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด ไม่ได้คิดก็เลย ยังคุยกันเลยว่าวางแผนจะไปหาน้องที่เกาหลี ปีนี้ตอนไหน
อืม
แล้วก็พี่ตั้วหายดีจะไปทะเลจะไปเที่ยวทะเลเพราะเราชอบทะเล ก็หนุนเรียนจบแล้วเออหนุนจะมาช่วยอะไรพ่อก็ยังไม่ได้คิดไม่ได้ มันกระทันหัน
หลังจากนี้จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียว
คือจริงๆแล้วพี่ว่าพี่ก็พร้อมนะเรื่องของการทำงานหนัก แล้วก็ พร้อมที่จะลุยงาน สภาวะจิตใจอาจจะมีบ้าง
อืม
ที่ มันก็มันก็มีบ้างที่แบบเออบางทีเราก็รู้สึก เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยทำไมเฮ้ยมันจริงเหรอมันมีบ้าง
ถือว่าเร็วเกินไปไหม
แต่ก็ คือคุณหมอก็เคยพูดแล้วล่ะค่ะว่าถ้าเกิดว่ายาตัวแรกที่ฉีดไปหกเข็มอะโต้ตอบได้ดีเขาก็จะเปลี่ยน พอพอคุมเรื่องตับได้ดีก็ลองเปลี่ยนไปว่ายาตัวใหม่เนี่ยจะคุมเรื่องกระดูกกับปอดเพราะเอิญยาตัวที่สองอาจจะไม่ค่อยเข้ากับตัวเท่าไหร่มันก็เลยมี การแกว่งการแกว่งเหมือนกัน ก็เลยทำให้รู้สึกว่า มัน ก็ ไม่ได้คิดจะคิดว่าเอ้ยเขาย่าจะอยู่ได้ยาวนานกว่านี้อย่างน้อย งานรับปริญญาน้องปลายปีหรือว่าได้ไปเกาหลีไปเยี่ยมน้องหนัง
มีความภูมิใจกับสามีของเรา
จริงๆต้องบอกว่าพี่ตั้วเขาเป็นคน ก็มีหลายบุคลิกนะคะเป็นคนทำงานเป็นคนจริงจังและบางเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆเขาก็ไม่ค่อย เพราะเขาก็เป็นสไตล์เขาอะว่าให้ส่วนตัวคือส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าจะต้องปิดแต่เขาคิดว่าบางเรื่องมันส่วนตัวแล้วทุกคนก็มีภาวะความเครียดที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วทำไมเราต้องเอาเรื่องเราไปให้คนอื่นอีก ก็จะเป็นคนอย่างเงี้ย ก็เราเป็นคนน่ารักค่ะอยู่ด้วย ก็สบายใจถึงแม้เขาจะเป็นคนเข้มๆเป็นคนที่แบบจริงจังบางเรื่องเราก็คิดว่าโอ้โหต้องขนาดนี้เหรอมันก็ดีมันก็ดีในบางจุด
พี่เอกภูมิใจในตัวน้องชายของเราคนนี้
อะไรนะ
ภูมิใจในตัวน้องชายคนนี้
โอ้ภูมิใจมากสิภูมิใจมากภูมิใจมากก็ อ่า จริงๆทุกคนรู้จักตั้วดีอยู่แล้วนะก็เป็นอย่างนั้นจังแล้วก็ทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่ได้คิดถึงตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็เก็บความรู้สึกเอาไว้แก้ปัญหาด้วยตัวเองอย่างที่เปิ้ลพูดนั่นแหละทุกคนก็พูดไปอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแล้วแล้วรักครอบครัวดูแลลูกเมียญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนฝูงทุกคนเป็นเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็คือความภูมิใจ ที่สุด ของของของการเป็นพี่ชายนะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้เนี่ยภูมิใจภูมิใจที่สุดภูมิใจที่สุด
แฟนๆที่เขาแบบต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแฟนละครแฟนภาพยนตร์
อ่า ก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายนะ มันมาเมื่อไหร่มันไม่มีใครรู้นะเอาก็ทุกคนช็อกถูกแล้วเราก็ช็อกแต่ว่า ช็อก ช็อกแป๊บเดียวก็พอไม่ต้องไปช็อกเยอะก็เราก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะสิ่งนี้มันอาจจะเกิดกับใครก็ได้แม้กระทั่งตัวเราเองก็มันจะเป็นประโยชน์ก็คือจะได้เกิดประโยชน์จากจากที่ตัวแสดงทำให้เห็นว่าว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้มันไม่มีใครคาดคิดนะ ก็เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาทุกขณะ ทุกวันทุกเวลาด้วยความไม่ประมาท ถ้าถ้าอย่างนี้ก็เนี่ยฝากแฟนๆของตัว ทุกคนที่รักห่วงใยตัวหรืออะไรก็ก็ลองลองมองตัวเป็นเป็นอุทาหรณ์ก็จะเกิดเป็นบุญกุศลแล้วก็ส่งให้ตัวได้ก็ก็ฝากฝากอย่างนี้แล้วกันนะ
พี่เอกครับถ้าเกิดว่าพี่พี่ตัวได้ฟังพี่เอกมีอะไรอยากจะพูดกับพี่ตัวบ้างไหมครับ
อ๋อ จริงๆก็พูดไปเยอะแล้วนะอ่าพูดให้ฟังอีกทีก็ได้ว่า ตัว สบายอยู่แล้วทำไมถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่า ขณะเวลาที่คุยกันเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเนี่ย เขาสบายไงเขาสบายก็อย่างที่เราบอกตัวบอกว่าตัวตอนนี้เนี่ยนะมันสบายใช่ไหมตัวรู้สบายก็เหมือนนอนหลับนะสู้สู้ไปอ่าอยากจะพักตอนไหนตัวก็พักนะก็อยากจะนอนตอนไหนก็นอนตัดสินใจเองคือเจ้าตัวจะรู้ไงถ้าเราไปชวนนะสู้นะตู้สู้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ ก็ดีนะแต่ว่าบางทีถ้าเกิดไอ้กูไม่ไหวแล้วทำไงใช่ไหมเราก็เปิดช่องเปิดช่องให้เขาแล้วเขาก็ตัดสินใจเองแล้วก็บอกกับตัวตัดสินใจเองแล้วก็สังเกตนะว่าตอนนี้มันสบายไหมเหมือนเราเราอยากจะหลับเนี่ยเราเหนื่อยมาทั้งวันเราอยากจะหลับตอนจะหลับเนี่ยรู้สึกเออหัวถึงหมอนนอนถึงเตียงเนี่ยนะเราจะรู้สึกเออสบายไหมตัวสบายใช่ไหมตอนนี้นอนสบายนะเออสบายอยู่กับความสบายนี้ไว้นะตัวนะแล้วก็ตอนนี้สบายนะแล้วตอนมันหลังจากหลับไปเนี่ยมันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะมันก็จะสบายแบบนี้แหละ เราก็บอกกับตัวอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่อยากบอกแล้วเพราะบอกไปหมดแล้วนี่มาบอกให้ฟังเฉยๆเป็นอย่างนั้น เราก็รู้สึกว่าเออเราพูดไปได้ไงก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้ พูดไปเรายังรู้สึกดีเลยว่า เอ้ยมันน่าจะดีเว้ยเออถ้าเราตอนตายมีใครมาพูดกับเราอย่างนี้บ้างก็น่าจะดีนะแต่ว่าถ้าไม่มีเราก็พูดกับตัวเองได้เพราะเราเคยพูดกับตัวแล้วเพราะนั้นก็ต้องขอบคุณตัวมากที่เปิดโอกาสให้พี่ชายเนี่ย ได้ฝึกพูดเอาไว้พูดกับตัวเองเนี่ยแหละนะโอเคเพราะนั้นใครจะตายเนี่ยพูดกับตัวเองนี้บ้างก็ได้ก็อาจจะเกิดประโยชน์ต้องขอบคุณตัวนะเป็นอย่างนั้น
พี่เปิ้ลมีพี่เปิ้ลมีอะไรปิดท้ายสักนิดไหมฮะ
ครับขอบคุณครับ
เอ่อพี่เปิ้ลก็ขอบคุณนะคะ คือขอบคุณแฟนๆละครของพี่ตั้ว คือพอเข้าไปอ่านในเพจในเพจไม่ว่าจะเป็นบนโลกออนไลน์หรืออะไรก็ตามที่เขียนถึงพี่ตั้วอ่านแล้วก็รู้สึกโอ้โหซาบซึ้งก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆในวงการที่ ที่ได้เขียนไว้อะไรโทรศัพท์มาบางทีพี่เปิ้ลก็อาจจะไม่ได้รับเพราะวุ่นๆต้องขออภัยด้วยก็ขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ขออภัยที่บางทีเราก็ไม่ได้บอกอะไร บางคนก็บางคนมางานก็บอกเฮ้ยทำไมไม่รู้เลยทำไมไม่บอกเลย คือบางทีเราคุยกับพี่ตั้วสองคนพี่ตั้วเขาก็ขอว่าเออพี่แบบ อยากทำให้แข็งแรงก่อน แล้วจะมาบอกกับทุกคนว่าการต่อสู้กับโรคเนี้ยที่เราไม่คิดว่ามันว่ามันจะกลายมาเป็น สิ่งที่แบบ ทำให้เขาทุกข์ทรมานเนี่ย ในในช่วงที่เขารับรู้นะครับ นะเมื่อต่อสู้ได้แล้วเขาจะบอกเองแต่ว่า พี่เปิ้ลว่าอย่างที่พี่เอกบอกว่าช่วงที่เขานอนโรงพยาบาล ห้าหกวันเนี่ยเขา เขานิ่งๆแล้วเขาก็คุยเขาก็เหมือนไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ทรมานไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีอาการเจ็บอะไรเลย
ถามว่าปวดไหมถามปวดไหมคุณหมอที่ได้ให้ยาไม่ปวดเลยไม่ปวดแล้วก็มีแค่ว่าเอออาจจะหายใจ หายใจเร็วหายใจเร็วบ้างหายใจอาจจะหายใจไม่ไม่ไม่ปกติแต่ก็
อืม
ไอ้ heart rate ก็ก็ดีก็ดีจนถึงวินาทีสุดท้ายที่มันมาถึงศูนย์เนี่ย ถึงแม้ว่าความดันจะต่ำลงแต่ heart rate ก็ยังก็ยังก็ยังเหมือนกับยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ให้เรา
คงที่ใช่ไหมสม่ำเสมออ่า
ให้เราได้ยืนนิ่ง ดูเขาบอกเขาพูดกับเขาเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพว่าเราทุกคนก็ต้องไม่ชะล่าใจบางทีเรามีอะไรนิดหน่อยที่เราคิดว่าเราดูแลอย่างดีเราอยู่กับมันแต่อย่าลืมที่จะต้องตรวจเช็คสุขภาพร่างกายกันสม่ำเสมอ แม้ว่าพี่ตั้วจะออกกำลังกายจะดูแลร่างกายแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันในช่วงเวลาที่อ่อนแอมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
โอเคนะครับขอบคุณครับพี่ครับครับพี่
โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ไปยืนตรงนี้นะอ่าโอเคเปิ้ลยืนยืนถ่ายรูป